กราบสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่แม่ทัพเช่นเคยอยู่กับแม่ทัพอีกแล้วกับในเกม Free Fire นะทุกคนโอเคผมมีกิจกรรมใหม่ก็จะเจอผมแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะมารีวิวกิจกรรมแล้วกันว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะอย่างแรกเลยครับผม top up ครับผมเข้ามาดูว่าผมนี่เติมครบรับเคียวสายล็อกนะทุกคนก็คริสต์มาสนี้นะครับเติมครบ399เพชรนะครับรับเคียวไปเลยผมเป็นเคียวแบบสายล็อกนะก็วันที่24ธันวาถึงวันที่28ธันวาเท่านั้นนะทุกคนนี่ครับผมเคียวสวยจัดอ่ะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เอฟเฟกต์ไฟฟ้าผมไฟฟ้าช็อตนะทุกคนเป็นไงมีโซ่ครับผมตรงด้ามก็เป็น ด้ามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตรงกีตาร์หัวกีตาร์ทุกคนเห็นปะ อ่าฮะแล้วก็ตัวกีตาร์นี่อยู่ตรงบนหัวเคียวนะครับ เท่นะทุกคนบอกเลยว่าเท่อ่ะดูดิเท่จัดอ่ะแค่เติมอ่ะคือแบบ top up นะทุกคนแค่ top up นะ เติมครบก็รับไปเลยนะครับเติม399เพชรใช่ปะก็จะอยู่ที่ประมาณ100ถ้าแบบเติม310เพชรแล้วก็100เพชรเนี่ยก็จะอยู่ที่100เกือบ150บาทเดี๋ยวทุกคนหรือไม่ก็เติม150บาทก็ได้แล้วนะครับเนี่ยสำหรับเคียวนี้นะแล้วก็เราได้เพชรมาเนี่ยเราก็เอาเพชรไปทำกิจกรรมอื่นได้ด้วยนะนี่ไปที่ตู้ Lucky Royale แล้วกันนะทุกคนก็มาที่ตู้ Lucky Royale นะครับทุกคนความน่ารักของเจ้านั้นมัน เด้งโดดครับผมเฮ้ยก็เป็นท่าทางนะทุกคนนี่ท่าทาง ใหม่ครับท่าทางใหม่เข้ามานะทุกคนนี่เป็นขี่กวางนะ น้องกวางครับทุกคนดูดิโคตรน่ารักอ่ะก็เลือกกันที่เราไม่อยากได้นะหรืออันที่เรามีแล้วนะครับก็แล้วแต่เรานะครับ เอ้ยแล้วก็มีอันนี้ก็เป็นกระบองนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นกระบองปะหรือมีดไม่แน่ใจอ่ะอันเนี้ยผมไม่แน่ใจผมว่าน่าจะเป็นกระบองมากกว่านะครับนะก็เป็นskin นะทุกคน ก็สวยอยู่นะทุกคนโอเคผมเริ่มที่9เพชรนะครับถ้าเหมาตู้เนี่ยน่าจะการันตีที่888เพชรนะครับนี่เห็นปะการันตีที่888เพชรก็คือถ้าเราเหมาตู้เพื่อที่จะเอาท่าทางเนี่ยก็นั่นแหละเหมาตู้ก็888เพชรเท่านั้นนะทุกคน25ธันวาถึงวันที่31ธันวาเท่านั้นนะทุกคนนะถ้าใครที่ไม่อยากพลาดนะครับเข้ามาจัดเลยน่ารักนะอันนี้คือแบบกดใช้แล้วก็เคลื่อนที่ได้ด้วยนะกดใช้ปุ๊บแล้วก็กดวิ่งได้ด้วยนะทุกคนเนี่ยกดเดินอ่ะกดเดินอ่ะ น่ารักนะครับบอกเลยว่าน่ารักจริงน่ามีอ่ะเดี๋ยวผมค่อยเอาไปรีวิวแล้วกันด้านนี้สำหรับใครที่อยากเห็นก็มารับชม stream ผมได้ปกติผมก็ stream ทางเพจนะทุกคนอ่ะฮะแล้วก็ YouTube ก็บางครั้งนะ โอเคผมถัดไปนะทุกคนถัดมาที่นี่นะครับหมัดหนาวสุดขั้วยั่วสุดขีดครับผมก็เป็นหมัดแบบหนาวสุดขั้วเหรอก็เป็นแบบน้ำแข็งนะทุกคนแบบเย็นๆน่ะ แต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยจะเป็นแบบเหมือนโซ่นะทุกคน เหมือนโซ่นะครับเหมือนกับโซ่น้ำแข็งหรือยังไงประมาณนั้นนะทุกคนก็หมุน1ครั้ง19เพชรนะครับ10ครั้ง179เพชรนะครับแล้วก็ใช้ โทเค็น3โทเค็นนะ1โทเค็นได้ระเบิดครับผมตูมอุ้ยระเบิดเป็นไฟครับผมอ่าฮะแล้วก็2โทเค็นเนี่ยได้ดาบครับผมดาบก็เป็นดาบเหมือนดาบน้ำแข็งนะครับสีแดงเป็นน้ำแข็งนะนี่มีออร่าน้ำแข็งนะครับเฮ้ยเท่อยู่นะทุกคนทำเป็นเล่นไปเป็นไงแล้วก็3โทเค็นนะทุกคนถ้า3โทเค็นเนี่ยก็จะได้หมัดไปนะครับแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่หน้าหนาวแบบนี้ก็ต้องนี่น้ำแข็งแล้วหมัดน้ำแข็งประมาณนั้นนะทุกคนเพราะว่าชื่อมันบอกเนี่ยหมัดหนาวสุดขั้วยศสุดขีดเนี่ยอ่าฮะก็เหลือ14วันเท่านั้นนะครับแล้วก็ใครที่ได้ของซ้ำเนี่ยก็เอาของไอเทมเนี้ยหมุนใหม่ได้นะ น่าจะใช้ประมาณ3อันครับผมหมุนฟรี1ครั้งนะครับ ของรางวัลก็จะประมาณนี้นะครับมีหมัดข้างห้องมีชุดนะครับมีไอเทมต่างๆเลยนะนี่นะ อย่าลืมเข้ามาสุ่มกันนะทุกคนอย่าลืมเข้ามาสุ่มกันนะครับของมันต้องมีบอกเลยว่าของมันต้องมีเท่แน่นอน โอเคครับผมถัดไปนะทุกคน ถัดมาที่นี่ครับทุกคนเนี่ยอย่าลืมนะวันนี้ก็รับฟรีนะครับตั้งแต่วันที่24ธันวาถึง31ธันวานะทุกคนนี่รับฟรีเป็นขั้นสูงนะทุกคนเห็นปะ อย่าลืมนะครับมารับได้เลยนะทุกคนสายฟรีก็รับได้ฟรีนะทุกคนนี่เห็นปะเท่จัดเลยคือแบบเขาแจกฟรีอ่ะและชุดก็เท่ด้วยนะครับชุดก็เท่ด้วยนะธรรมดาที่ไหนล่ะแต่ผมแบบยังไม่ค่อยได้เล่นขั้นเลยอ่ะ นี่ครับผมเลื่อนขั้นนะครับ เลื่อนขั้นฟรี เป็นไง ก็สายฟรีไม่น่าพลาดกันอยู่แล้วใครที่แบบไม่ได้มีตังเติมหรือแบบไม่ได้เลื่อนขั้นเลยเนี่ยขั้นนี้อาจจะเป็นขั้นแรกของเราเลยก็ได้นะนี่มีบอร์ดด้วยครับผมเห็นปะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าครับผมกระเป๋านะกระเป๋านี่เหมือนอะไรอ่ะเหมือนปืนหรืออะไรอ่ะน่าจะเหมือนปืนอันนี้ด้ามปืนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วก็มีท่าทางด้วยครับผมนี่เป็นไงท่าทางให้ค่าน้อมยอมรับอะไรนี้ แล้วก็ชุดผู้ชายผมชุดผู้ชายแบบดูดิ ชิ้นอย่างเยอะ ปกติเนี่ยก็มี5ชิ้นใช่ไหมอันนี้ก็6ชิ้นเลยนะครับมีแบบมีตาหน้าทางหน้าตานะครับนี่นิดหน่อยตรงปากแล้วก็หมวกนะครับผ้าปิดตาครับผมเฮ้ยผ้าปิดตานี่เท่นะผมว่าเท่เท่ดีนะอันเนี้ย แล้วก็รองเท้ากางเกงแล้วก็เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้านี่ก็ ถ้าเต็มชุดเนี่ยเท่กว่าจริงเต็มชุดเท่กว่าเยอะบอกเลยใครที่ยังไม่ได้รับไปรับครับผมไปรับเลยนะครับก็วันที่ อันนี้ก็เปิดให้รับวันที่24ถึงวันที่31ธันวาเท่านั้นนะทุกคนสำหรับขั้นฟรีเมื่อกี้นะครับอ่ะแล้วก็นี่ครับผมร้านค้าแห่งความมืดครับทุกคนมาหยุดครับผม78เอ้ย87โอ้ย87เปอร์ถือว่าลดเยอะเลยนะทุกคนอันนี้ก็จะมาเป็นในธีมของคริสต์มาสนะทุกคนนี่ก็เป็นชุด ซานต้าเหรออันนี้ อ่ะอันนี้ก็หมีครับผม แล้วก็มี ลากกวางอันนี้นะเป็นสกายบอร์ดนะทุกคนก็ตอนนี้77เพชรเท่านั้นเองอ่ะแล้วก็มีรถมีกล่องต่างๆนะทุกคนเนี่ย โอ้ย7อย่างละ7เพชรเท่านั้นเองอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวผมมาเหมาบอกเลยว่าเดี๋ยวผมมาเหมาเพราะว่าผมจะเอาตั๋วเนี่ยไปสุ่มนะครับผมจะเอาตั๋วพวกนี้ไปสุ่มนะครับแล้วก็ได้ทั้งชุดผู้ชายชุดผู้หญิงนะครับนี่เห็นปะถ้าเราใช้เพชรครบ อันนี้ต้องใช้เพชร อ่ะนี่ทุกคนต้องใช้เพชรตามนี้นะเนี่ย20เพชรนะทุกคนก็จะได้ไปราคา155เพชรนะครับเห็นปะ ใช้แค่แบบ20เพชรเองอ่ะ ผมซื้อแบบ 2-3 ชิ้นก็ได้แล้วเนี่ยจริงไว้เดี๋ยวผมมีเพชรแล้วผมก็มาจัดแล้วกันนะทุกคนดูดิชุดผู้ชายอ่ะผมยังไม่มีเลยชุดเนี่ยชุดนี้น่าจะแบบชุดเก่าหรือชุดใหม่ผม เหมือนจะยังไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะชุดเนี้ย ผมยังไม่ค่อยเห็นจริงนะชุดเนี้ย หรือว่าเขาจะเอาเข้ามาใหม่อ่ะชุดเนี้ย จริงแล้วก็ชุดหมีผมนี่หมีตอนนั้นที่เข้ามานะครับอันนี้ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะหมีตัวเนี้ยใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะแล้วก็มีบัตรเปลี่ยนชื่อสกายบอร์ดสกายวิงนะทุกคนแล้วก็กล่อง skin กล่องโทเค็นนะครับ โอเคผมก็จะประมาณนี้นะทุกคนอย่าลืมเข้ามาสุ่มเข้ามาจัดกันได้นะของผมได้ลด87%เลยนะครับถือว่าลดเยอะมากมากเลยนะทุกคนถ้าเยอะกว่านี้ก็คือ 90% ครับผมแต่คืออันนี้ของผมก็เยอะแล้วไง เดี๋ยวผมก็มาจัดมาเหมาแล้วกันครับโอเคครับผมประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ตู้ Lucky Royale ครับผมที่ Diamond Royale นะทุกคนอันนี้ก็เป็นชุดที่เข้ามาใหม่นะทุกคนชุดที่เข้ามาใหม่ครับผมเนี่ยชุดพ่อมด ชุดพ่อมดแห่งความมืดครับทุกคน เท่ปะเท่ปะทุกคนว่าเท่ไหม เท่ใช่ไหมถ้าเท่เนี่ย จัดเลยปะจัดเลยก็ได้ทุกคนผมว่าผมต้องได้แน่เลยเพราะว่าอุ้ยมีสีทองครับผมมีสีทองมีความเป็นไปได้ที่ผมจะได้ อ๋อโอเคได้คิตตันครับผม ผมได้คิตตันครับผม ผมไม่ได้ชุดผมนึกว่าผมจะได้ชุดก็เนี่ยเป็นทองไงบ้างทุกคนอันนี้ทองทองทองอันนี้ก็เป็นม่วงนะครับแต่ว่าถ้าได้อันนี้ก็ดีเนี่ยฝึกคิตตันนะครับอันนี้ก็เศษก็ต้องเอาไปครบ100แต่ถ้าได้อันนี้ก็ดีเข้าใหญ่เลยครับผม เท่นะผมว่าเท่ดีนะดูชุดดิ ดูดิเหมือนพ่อมดเลยอ่ะก็ใช่ไงเป็นพ่อมดไงมาหมุนต่อครับผมได้หรือเปล่ายังไงมาให้ผมหรือเปล่าไม่มีทองทองให้ผมเห็นเลยอ่ะ ผมว่าแล้วเกลือครับผมไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรถึงจะเกลือแต่ก็ไม่เป็นไร ไว้เดี๋ยวมีบัตรแล้วก็มีเพชรค่อยมาหมุนกันใหม่ก็ตั้งแต่วันที่21ธันวาถึง2กุมภาเลยนะทุกคน คือแบบเป็นเดือนอะทุกคนมีเวลาเป็นเดือนอะอันเนี้ยเป็นเดือนเลยนะทุกคนอ่ะใครที่แบบพอมีเพชรหรือแบบอยากได้ชุดก็ค่อยเก็บตังค์เติมเพชรแล้วก็มาจัดนะอ่ะแล้วก็นี่ชุดนี้ทุกคน ผมว่าชุดเนี้ยเป็นตัวผู้หญิงที่แบบสวยมากเลยนะ skin ปืนอันนี้ก็เป็น AK80 นะ อัตราในการยิงบวก1ระยะบวก2นะ ความเร็ว reload -1นะทุกคน ถ้าอัตราในการยิงแบบนี้ระยะแบบนี้ไฮไลท์เนี่ยน่าจะชอบอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่มระยะนะ damage ปืน damage ปืนจะไม่ drop ลงนะทุกคนถ้าเพิ่มระยะนะครับ แล้วก็ชุดผู้หญิงครับทุกคน ดูดิ ชุดผู้หญิงแบบสวยจัดเลยอ่ะทุกคนเป็นแบบเหมือนแบบธีมแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะดูดิหน้าตาแบบญี่ปุ่นมากเลยอ่ะผมแบบชอบมากเลยอ่ะทรงผมอ่ะทรงผมแล้วก็เนี่ยหน้าตาเนี่ย คือแบบคู่กันมากเลยอ่ะส่วนชุดเนี่ยก็ได้อยู่นะชุดก็ได้อยู่นะอาจจะแบบ นะก็ผู้หญิงนะสำหรับผู้หญิงที่อยากได้ผมขาวนะครับผู้หญิงที่แบบอยากได้ผมขาวแบบอยากให้เอาผมขาวอะไรกลับมานี่อันนี้ผมขาวใหม่ผมดูแล้วนะนี่ดูดิน่ารักนะทุกคนแบบน่ารักเลยก็เลือกกันที่เรามีแล้วหรือเราที่ไม่อยากได้นะครับก็ผมจะเลือกกันที่ผมไม่อยากได้แล้วกันประมาณนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมมาสุ่มโชว์ครับผมไว้เดี๋ยวผมมีเพชรแล้วผมจะมาสุ่มโชว์หน้านี้นะก็สำหรับคนที่อยากได้เหมือนเดิมครับผมชุดผู้หญิงใครที่อยากได้เข้ามาสุ่มบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนชุดนี้โคตรน่ารักเลยเฮ้ยผมก็อยากได้เหมือนกันนะไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมค่อยมาสุ่มแล้วกันสำหรับชุดนี้นะ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายก่ายกองเป็นยองใหญ่เลยครับทุกคน <laughs> เยอะไหมทุกคนเยอะไหม ถ้าเยอะทุกคนก็เลือกถ้าแบบใครที่แบบเพชรน้อยหรือแบบ อยากได้บางชิ้นเนี่ยก็เติมเพชรครับผมเติมเพชรรับ top up แล้วก็ไปจัดแค่บางชิ้นที่เราอยากได้นะทุกคนแต่ถ้าแบบ ของมันต้องมีเนี่ยทุกคนต้องจัดให้หมดนะผมส่วนใครที่มีเพชรน้อยๆก็เลือกอันที่เราอยากได้ประมาณนั้นละกันนะทุกคนโอเคผมก็จะประมาณนี้นะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วครับทุกคน